เอ้ย เยิ้มเยิ้มฉ่ำฉ่ำ โอ้ โอ้ ยั่วยั่ว ยั่วยั่วค่ะ ยั่วยั่วพอไหมคะ โอ้ my god มันคือผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะท่านผู้ชม ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ร้อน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 แต่ไม่ร้ายร้ายนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ เสิร์ฟด้วย ข้าวเปล่าร้อนๆนะคะ ร้อนๆแต่ไม่ร้ายนะคะ คุณผู้ชมคะ คือมันดีต่อใจมากเลยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ พร้อมจะหม่ำเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วมาหม่ำกัน